สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate ครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าอิหร่านนั้นจะซื้อเครื่องบินรบ Su-35 จากรัสเซียจำนวนถึง สี่สิบแปด ลำนะครับ ซึ่งพบว่ามันมีเอกสารที่รั่วไหลออกมา ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัฐบาลรัสเซียนั้นเนี่ยครับ ได้ทำเอกสารเหล่านี้ หลุดรอดออกมาถึงมือของสื่อมวลชน เขาบอกว่านี่อิหร่านนั้นกำลังเตรียมการเพื่อที่จะรับมือ กับ ภัยคุกคามนะครับ เป็นการยกระดับแสนยานุภาพทางอากาศของพวกเขาด้วยนะครับ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดทั้งมวลเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เว็บไซต์ข่าวอย่าง Newsweek รายงานนะครับว่าอิหร่านนั้นจะซื้อเครื่องบินรบ Su-35 จำนวน สี่สิบแปด ลำจากรัสเซีย ตามเอกสารที่รั่วไหลจาก Rostec เอกสารที่ถูกอ้างว่ารั่วไหลออกมาจาก Rostec ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัฐบาลรัสเซีย บ่งชี้ว่าอิหร่านอาจกำลังเตรียมเข้าซื้อเครื่องบินรบ Su-35 จำนวนหลายสิบลำในดีลประวัติศาสตร์กับทางด้านรัสเซีย ซึ่งอาจถือเป็นการส่งออกอาวุธครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของรัสเซียนับตั้งแต่การเปิดปฏิบัติการทางทหาร กับทางด้านยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอกสารดังกล่าวซึ่งเผยแพร่ออนไลน์ระบุว่าอิหร่านมีความตั้งใจที่จะซื้อเครื่องบินรบขั้นสูงจำนวน สี่สิบแปด ลำ การเคลื่อนไหวดังกล่าวจะสามารถยกระดับกองทัพอากาศของอิหร่านให้ทันสมัยขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และจะกระชับความร่วมมือทางทหารระหว่างอิหร่านกับรัสเซียให้มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ในขณะที่อิหร่านนั้นเผชิญกับการเผชิญหน้าที่ทวีความรุนแรงกับสหรัฐรวมถึงอิสราเอล ในขณะที่รัสเซียนั้นยังคงเผชิญหน้ากับชาติตะวันตกอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ความเป็นไปได้ของดีล Su-35 เกิดขึ้นภายหลังสงคราม สิบสอง วัน ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล และการโจมตีทางอากาศของสหรัฐต่อโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านในเวลาต่อมา ซึ่งได้มีการเปิดเผยให้เห็นถึงข้อจำกัดของกองบินรบเก่าของอิหร่าน การอัปเกรดเป็นเครื่องบินรบ Su-35 ที่ทันสมัยจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามการโจมตีในอนาคต และป้องกันที่ตั้งสถานที่สำคัญของอิหร่านได้ดีเป็นอย่างมาก หากได้รับการยืนยันการจัดซื้อครั้งนี้จะไม่เพียงแค่เสริมสร้างตำแหน่งในภูมิภาคของอิหร่านเท่านั้น แต่ยังตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างสองรัฐที่ถูกคว่ำบาตรอย่างหนัก ในส่วนของรัสเซียดีลนี้จะมอบความสำเร็จด้านการส่งออกที่สำคัญท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรและข้อจำกัดในการผลิตช่วงสงคราม ไฟล์ของ Rostec ที่ถูกอ้างว่ารั่วไหล ซึ่งมีรายงานว่าถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกลุ่มแฮกเกอร์ Black Mirror ประกอบด้วยเอกสารภายในมากกว่า สามร้อย ฉบับ ซึ่งได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาการส่งออก ราคา และกำหนดการส่งมอบ ภาพหน้าจอของเอกสารเหล่านี้ได้เผยแพร่ในวงกว้างบนแพลตฟอร์ม X Telegram และชุมชน OSINT สำนักข่าวที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศ รวมถึง Army Recognition รวมถึง Defense Security Asia รายงานว่ารหัสลูกค้า สามหกสี่ ในเอกสารเหล่านี้สอดคล้องกับอิหร่าน โดยบ่งชี้ถึงคำสั่งซื้อเครื่องบินรบหลายบทบาท Su สามสิบห้า จำนวน สี่สิบแปด ลำ ในเอกสารดังกล่าวระบุว่าการจัดซื้อครั้งนี้จะถูกรวมเข้ากับแพ็กเกจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และก็ระบบการบินขั้นสูงที่พัฒนาโดย เค อาร์ อี ที ซึ่งเป็นบริษัทสาขาหลักของ Rostec Corporation ของรัสเซียเช่นเดียวกัน ตามการรายงานหนึ่งระบุว่าโค้ด สามหกสี่ ได้สรุปโครงการมูลค่า หกร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีการส่งมอบเป็นระยะในช่วง สิบหกถึงสี่สิบแปด เดือน ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินชุดแรกอาจมาถึงเร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และชุดสุดท้ายภายในปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด โครงการนี้รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของขีดความสามารถในการป้องกันและการตอบโต้ นอกจากนั้นยังมีข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ แต่ว่า Army Reconnaissance นั้นบอกว่ารูปแบบและคำศัพท์ในเอกสารมีความคล้ายคลึงกับเอกสารจริงของ Rostec อย่างใกล้ชิด สำหรับ Su สามสิบห้า เป็นเครื่องบินรบหลายบทบาทเครื่องยนต์คู่ของรัสเซียที่มีเครื่องยนต์แบบปรับแรงขับ เพื่อความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยม มันมีเรดาร์ที่สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน และบรรทุกขีปนาวุธและระเบิดได้สูงสุดถึง แปดพัน กิโลกรัม เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับเครื่องบินรบยุคที่ สี่ และ สี่จุดห้า ของตะวันตกที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle หรือว่า เอฟ สิบแปด อี Super Hornet รวมถึง Eurofighter Typhoon โดยทำหน้าที่เป็นรากฐานสำคัญของกองทัพอากาศรัสเซีย และโครงการในการส่งออกเครื่องบินรบ เมื่อเดือน กันยายน อิหร่านได้รับเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า ชุดหนึ่งจากรัสเซีย ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศ ดีลเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกับสนธิสัญญาความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านระหว่างอิหร่านกับรัสเซีย ที่ลงนามเมื่อต้นปีนี้โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย กับทางด้านประธานาธิบดีมาชูดเปเชตเคียน ผู้นำของอิหร่าน สนธิสัญญาดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป โดยมุ่งหวังที่จะกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีในภาคส่วนกลาโหม พลังงาน และก็เศรษฐกิจ รายการแยกต่างหากจากเอกสารที่รั่วไหลโค้ด ศูนย์หนึ่งสอง ก็ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับแอลจีเรีย โดยระบุเครื่องบินรบล่องหน Su ห้าสิบเจ็ด อี อีก สิบสอง ลำ และชุดสนับสนุน Su สามสิบสี่ มูลค่า สี่ร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์ หากได้รับการยืนยัน แอลจีเรียก็จะกลายเป็นชาติแอฟริกาชาติแรกที่ใช้เครื่องบินรบ ยุคที่ ห้า ซึ่งจะเสริมสร้างการป้องปรามในพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางด้านตะวันตก การส่งมอบเหล่านี้ตอกย้ำบทบาทของรัสเซียในฐานะผู้จัดหาทางทหารรายสำคัญในช่วงเวลาที่พวกเขานั้นเนี่ยครับในการส่งออกอาวุธจากรัสเซียลดลงอย่างรวดเร็วตามข้อมูลของ Jamestown Foundation ซึ่งเป็นคลังสมองในสหรัฐอเมริกาบอกว่าการขนส่งลดลงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเหลือผู้ซื้อที่ใช้งานอยู่เพียง สิบ กว่ารายเท่านั้นด้วยการที่ผลิตมุ่งเน้นไปที่สงครามในยูเครนสัญญาต่างๆกับประเทศจากอิหร่านและแอลจีเรียจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษากิจการส่งออกด้านกลาโหมของรัสเซียเอง ทั้งนี้อิหร่านและรัสเซียยังคงไม่ได้ยืนยันดีลการขาย Su สามสิบห้า ที่มีการกล่าวอ้างหากได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงข้อตกลงนี้อาจจะนิยามอำนาจทางอากาศในภูมิภาคใหม่เสริมสร้างเรื่องของการป้องกันของอิหร่านต่อสหรัฐและก็อิสราเอลและเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างรัสเซียกับอิหร่านในระยะใหม่ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็มีการพูดกันมานานนะครับว่าอิหร่านนั้นเป็นผู้ส่งออกขีปนาวุธแล้วก็โดรนให้กับรัสเซียในการทำสงครามกับทางด้านฝั่งยูเครนซึ่งอิหร่านนั้นก็ปฏิเสธนะครับว่าพวกเขานั้นมีการส่งมอบโดรนให้กับรัสเซียจริงแต่ก่อนเกิดสงครามก่อนหน้านั้นในขณะเดียวกันเวลานี้เนี่ยครับทางด้านฝั่งของรัสเซียเองนั้นก็พยายามในการที่จะรักษาเสถียรภาพในเรื่องของการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์หากว่าดีลนี้เป็นจริงอย่างที่มีการนำเอาเอกสารหลุดกันออกมาเผยแพร่นั้นก็จะทำให้รัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการส่งมอบเครื่องบินรบชุดใหม่ให้กับอิหร่านและสิ่งสำคัญนั้นจะทำให้อิหร่านนั้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้น ผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกไว้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันโดยเฉพาะเนี่ยครับเรื่องราวข่าวสารด้านความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือท่านจะสมัครสมาชิกรายเดือนเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทนะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ